โปะเลยนะคะ กี่มีดคะเนี่ย
สี่มีดนะคะสี่มีด
สี่มีดเลยนะคะ
ถ้วย ละ2มีดนะคะถ้วยละ2 มีด
โอ้ถ้วยละสองมีด
จ้ะเปอร์เซ็นต์น้ำยางดีนะคะยางแข็งนี่ค่ะนี่แกะดูแค่แกะดูก็รู้แล้วนะคะนี่ร่อนเลย
ยางแข็งดีมากเลยใช่ใช่ ยางแข็งมากเลยใช่ใช่
ไม่มีน้ำเลี้ยง
ร่อนเนียน
ใช่มีสอง
เลย
เลย
โปะเลยสี่มีดนะคะ
สี่มีดนะคะ ทั้งแข็งมากแข็งไม่กดแข็งมากนะคะ
ค่ะ เราอยากให้เจ๊แนะนำเกษตรกรชาวจังหวัดจันทบุรีใช้หน่อยค่ะคนไหนที่ยังไม่เปิดใจใช้อะค่ะขอแนะนำเขาหน่อย
จ้า อันนี้หนูอยู่จังหวัดจันทบุรีนะคะอำเภอแก่งหางแมวนะคะ
ดีดูต้นนี้ที่ไหน
ขอแนะนำให้ใช้ปุ๋ย เอเวอเรสต์ลองดูก็ได้นะคะ
เปิดใจ
กระสอบ2กระสอบหรือว่า10กระสอบ20กระสอบก็ลองดูได้นะคะ ลองครั้งเดียวแล้วเดี๋ยวจะเห็นผล
นิ่มไหม
ก็ยังอยู่ว่าเดิมจากที่มันเป็นแข็งๆเหมือนทรายครับ
อ๋อถึงเปอร์เซ็นต์น้ำยางเลยออกดีไหม
อัน
เปอร์เซ็นต์กับน้ำยางออกเพิ่มมาว่าเดิมตั้งแต่ปีที่แล้วครับ
อืม
ตั้งแต่ใช้ปุ๋ยนี้มา
อืม
ก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องน้ำยางไม่ค่อยไหลใช่ไหมคะ
มันครับมันคาดเป็นตอนๆครับในนั้น
จากที่ว่าไม่ใช้ปุ๋ยมาไล่ตัวแล้วนะครับไม่เคยออกนะครับพวกรอยยอดดำก็เลยปีเจ มาปรับปุ๋ยเอเวอเรสต์ตัวนี้ก็เลยทดลองเอามาใช้นะครับนี่ใช้เป็นรอบที่สองแล้วนะครับ
ครับ
เทเลยก็ได้ นี่นะครับ
น้ำยางไม่ออก
น้ำยางจากที่ว่าน้ำยางไม่เคยออกนะครับ วันกิโลอะพี่
120
ประมาณ120 โลนะครับ
ก่อนหน้านี้เคยถึงไหมคะก่อนที่จะใส่ปุ๋ยเรานี่
ตอนนั้นนี่มันอยู่ประมาณ70-80ครับ
พอใส่ไปแล้วนะคะซ่องรอบนี่ก็คือขึ้นเป็นรอยว่าโลเนาะ
ขึ้นเป็นรอยยืนเลยครับ
เอารอยอย่างเงี้ย
โอเค
เปอร์เซ็นต์อยู่ที่เท่าไหร่คะ
เปอร์เซ็นต์อยู่ได้
ตอนนี้อะครับ นี่ก็34 35ครับ
อืมหน้ายางนิ่มขึ้นมากไหมคะ
เยอะมากครับ
ใช้ปุ๋ยแล้วใช้ปุ๋ยเราเลยประทับใจไหมกับที่เราไม่ค่อยได้น้ำยางเลยช่วงนี้ได้เยอะแล้ว
ประทับใจ
ครับ อันนี้ยางจักมีดเนาะพ่อ
อันนี้ยาง2 เมตรครับ
อ๋อยางสองมีด
ครับ
ครับ อันนี้พ่อใส่ปุ๋ยตัวใดครับ
ใส่ปุ๋ยเอเวอเรสต์
อ๋อพ่อใส่มาจากปีแล้วครับ
ใส่มา3 ปีนี่แล้ว
ปีนี้ปีที่สามเหรอครับ
ครับ3 ปีนี้แล้ว
ครับ โอ้ประทับใจหลายเนาะพ่อเนาะ
ครับใส่
<laughs>
น้ำกลุ่มเพิ่นเอามาขายนั่นละ
โอ้
บ้านหอม
ครับ อืม
ก็รู้สึกว่าออกดีผิดปกติอยู่
ครับ
ให้ก็ปุ๋ยซุมอื่นอยู่ก็เลยใส่มาตลอดได้3 ปีแล้ว
<laughs> ครับ โอ้ใส่ต่อไปเนาะปีนี้สั่งแล้วบ่พ่อ
ครับ ก็สั่งน้ำกลุ่ม
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่าย หรือเพจที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้ คิดจะเพิ่มผลผลิตคิดถึงปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองเอเวอเรสต์พลัส